ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะซึ่งเป็นแนวทาง16 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผมเด่น10หน่วยบน ชวโรจน์ ก็แบ่งปัน1กับ2 1กับ2นะ1กับ2ในทันที่แล้ว5กับ6เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน1กับ2 1กับ2ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเจ๊ฝนคนโคราช เจ๊ฝนคนโคราช เบ่งปันเด่นบนสุดที่2 0567 0567นะ0567เดี๋ยวทันที่แล้ว5012เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน0567ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน แบบ4ตัว9012 9012อดีตก็มีหลุดบ้างนะอดีตก็มีหลุดบ้าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน9012ไปต่อครับผมใบนี้ครับอาเทพ50 547 478 547 และก็478 4778 58นะ547 478 4778 58ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง1 2 4 5 1 2 4 5อาเทพ10หน่วยล่างนะ1 2 4 5ไม่นี้ครับเจ๊ฝนคนโคราช เจ๊ฝนคนโคราช หลักร้อย7 8 9 0 1 2 3 5 7 8 9 0 1 2 3 5ในทันที่แล้วผ่านนะ ต่อไปครับผม หลักหน่วยบนชวโรจน์ หลักหน่วยบนชวโรจน์ 9 0 1 2 3 4 5 9 0 1 2 3 4 5 7ตัวนะแบ่งปัน7ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ดับหน่วยบน ดับหน่วยบน แบ่งปันดับ8ตัวเดียวดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียวนะ ดับหน่วยบนดับ8ตัวเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางคู่2ตัว คู่2ตัวล่าง อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม5262 5363 5464 5262 5363 5464นะ ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มล่างเด่นเต็มล่างเจ๊ฝนคนโคราช เด่นเต็มล่าง01 2 4 5 6 7 0 1 2 4 5 6 7ก็แบ่งปัน7ตัวนะแบ่งปัน7ตัว ไปต่อครับผม จับคู่2ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม96 97 67 96 97 67แบ่งปัน3คู่นะ แบ่งปัน3คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเจ๊ฝนคนโคราช เด่น10หน่วยบน 8 7 8 9 0 1 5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 อดีตที่แล้วหลุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เจ๊ฝนคนโคราชดับหน่วยบนดับหน่วยบน ดับ8ดับ9ดับ8ดับ9นะ ดับ8แล้วก็ดับ9ดับ2ตัวดับ2ตัว เจ๊ฝนคนโคราช ใบนี้ครับเจ๊ฝนคนโคราชดับ10บน ก็แบ่งปัน ดับ1ดับ6นะดับ1ดับ6ดับ1แล้วก็ดับ6ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะท่านผู้ชม ใบนี้ครับ เจ๊ฝนคนโคราช แบ่งปันแนวทางดับบน69 69อดีตที่แล้วดับบน1กับ5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6กับ9นะดับ6กับ9เนาะ ดับ6กับ9ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่2ตัวจับคู่2ตัว ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ52เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม127กับ89 18 19 28 29 78 79นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับแนวทางวิ่งบนโจ เบ่งปัน07641 07641นะ ก็แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางวิ่งบนเนาะ07461โจนะโจเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชวโรจน์10บน3สูตรนะสูตรที่1ที่2ที่3 3สูตรชน9 3สูตรชน9นะชวโรจน์นะ ชวโรจน์3สูตรชน9 ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย10หน่วยบน ก็แบ่งปันนะอดีตผ่านเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ1 2 1กับ2 1กับ2 1กับ2แนวทางที่แล้วก็1 2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1กับ2ไปต่อครับผมใบนี้ตารางแบ่งปัน วันจันทร์ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะเคปหน้าจอได้เนาะ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสศุกร์เสาร์นะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่2ตัว จับคู่2ตัวล่าง อดีตก็ผ่านเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6นะ2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมครบ110หน่วยชวโรจน์8 9 0 2 3 4 5 6 8 9 0 2 3 4 5 6นะ เป็ดตัวนะแบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับเจ๊ฝนคนโคราช แบ่งปัน2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9นะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10ล่าง2สูตร ฝั่งซ้ายดับ10ฝั่งขวาดับหน่วย ฝั่งซ้าย ดับ6ฝั่งขวาดับ7นะดับ7 6กับ7 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับหน่วยบน อดีตที่แล้วผ่านนะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ89เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ89นะดับ2ตัวดับ2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เจ๊ฝนคนโคราช8901 8901 8901นะท่านผู้ชม8901 8901เดี๋ยวทันที่แล้ว3 4 5 6เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปาน8901ต่อไปครับวิ่งล่าง539716นะ539716เบ่งปัน6ตัวอดีตก็ยาวๆนะอดีตก็ผ่านยาวๆเนาะ ใบนี้ครับเจ๊ฝนคนโคราชดับ10บนตัวเดียวเบ่งปันดับ1ตัวเดียว ดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียวทุกที เดี๋ยวทันใหม่นี้ดับ9นะในทันที่แล้วดับ2ดับ9ดับ9เนาะ ไปต่อครับใบนี้10หน่วยบน0169 0169 0169 4ตัวนะ ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม